กม่ NYU, ううุดจักตรงนน้นมาตรงนีいい้ไม่มีอ๋อนี่นะครับไม่มีออขอแล้วกินหมดแล้วค่ะแม่โอ้โหว้าวเขาต้มัวนีค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำบารเกียวนะคะรวย โเรื่องเราต้องพองขึดอันนี้เส้นเป็นของแม่อันนี้เส้นเป็นของหนูหนูเด้งได้ไหได้เราใส่อะไรที่ทุกคนต้องการค่ะใส่เสร็จสังเกตแครอทเป็นรูปอะไรกัวจ้าแก้วจ้าดาวแล้วอะไรอีกได้เียตัวอะไรได้เนสิ่งมีชีวิตบินได้นกบ b ต t t e r f l y อันนี้ติดบ b ต t t e r f l y เนี่ยอะไรติดบ b ต t t e r f l y เนี่ย